สนับสนุนโดยหนึ่งเดียวตอบทุกความต้องการตลอดวัน Clear Smooth All in One จาก Maybelline New York งานนี้แฟนๆ ของนักแสดงสาวนัทมีเรียได้หายห่วงกันแล้วค่ะ เพราะสุขภาพของเธอตอนนี้แข็งแรงเป็นปกติ แถมเจ้าตัวยังเผยว่าอยากกลับมาลงจอแก้วให้แฟนๆ ได้หายคิดถึง สงสัยที่ happy แบบนี้คงได้ยาดีจากหนุ่มอ้ำใช่ไหมล่ะคะ
ก็แข็งแรงขึ้นนะคะ ก็จริงๆ เมื่อก่อนเป็นกรดไหลย้อนใช่ไหมคะ เพราะว่าทานดึกบ้างแล้วก็เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีละครเวทีแล้วเพราะว่า <laughs> เราไม่ต้องแบบไม่ต้อง strict เรื่องอาหารมากนะคะ ก็ได้ทานแบบในสิ่งที่เราอยากทาน ทานเผ็ดได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทานแบบทานดึกได้นิดนึงก็โอเค <laughs> เพราะมันไม่มีผลกับเสียง เพราะว่าตอนนั้นเราต้องแบบใช้เสียงจริงๆ ตอนนี้มันก็แบบงานงานละครเวทีก็จบแล้วค่ะ ก็มีเจอกันค่ะ เจอกันบ้าง แต่ก็แบบไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้โหตัวติดกันตลอดเวลานะ เพราะว่าต้องต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมีไปทานข้าวไปดูหนังไปมีชีวิตส่วนตัวอยู่บ้างค่ะ เหมือนเดิมก็ดีค่ะ ตอนนี้ทีวียังยังไม่มีการคุยนะคะ เรื่องเรื่องเร็วๆนี้ แต่น่าจะแบบปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบเป็นของที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเอ็กซ์ไม่มีก็เล่นที่อื่นได้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ อยากเล่นมากค่ะ แต่ว่าดูเวลาจังหวะก่อนนะคะ น่าจะเป็นปีหน้าค่ะ ต้นต้นปีหน้าค่ะ